อ๋อ
ผมเคยไปทางนู้นอ่ะ ที่เคยถ่ายรูปเอาไว้อ่ะ
อ๋อ ครับ
นะมัน ไอ้แม่หรือพ่ออะไรมันเล่นกับลูกอ่ะ
อ๋อครับครับ
เสร็จแล้วลูกมันก็วิ่งออกมาหาผมมาเล่นกับผมอ่ะ
อื มอืมครับ
เราไม่เคยไปคุ้นเคยอะไรก็มันหรอกแต่ว่าถ้าเรามีพรหมวิหารนะ
มันรับรู้ได้
มีเมตตากรุณาต่อมันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็มาหาเราเองอะไร
อืม ตรงนี้มันแผ่ออกไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็ทำนองที่ว่าจิตเราเป็นกุศลอยู่นะ
อ๋อครับ
มีเมตตากรุณาตัวเนี้ยมันมีอยู่ นะ
เป็นจิตดวงเดียวกันกับที่ผมเห็นหนูหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ก็เป็นทำนองนั้นนะเกิดจากกรุณาก็ได้สงสาร
ครับ ครับครับ
นะ
อืม
แต่ว่า มันมีได้ทั้งเมตตาและกรุณามันเกิดได้
ครับ
แต่ถ้าสงสารนี่ก็เป็นกรุณา
อื
อยากจะช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์
ม ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราเรามีอยู่แล้วปกติแต่ว่ามันคนละขณะการที่เจริญสติปัฏฐาน
อืม ครับ
เพราะสติปัฏฐานมันมีรูปนามเป็นอารมณ์เป็นปรมัตถ์
ครับ
แต่ถ้าหากว่าพรหมวิหารมันมีอารมณ์เป็นบัญญัติ
ครับ
ต่างกันที่ตรงนี้เท่านั้นแหละแต่มันสามารถเกิดสลับกันได้
อืม เอออาจารย์ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ เวลาผม ฉันอาหารนะอาจารย์ตอนเช้าเนี่ย ผมเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะครับอาจารย์ทุกครั้งเวลาฉันเนี่ยผมนั่งปุ๊บเนี่ยผมจะเกิดความรู้สึกตัวก่อนในรูปที่นั่ง และหลังจากนั้นก็จะรู้รู้สึกว่ารู้ว่าเราเนี่ยฉันอาหาร แล้วก็ เวลามองเนี่ยอาจารย์โอ้โหจิตมันปรุงเร็วมากเลยอาจารย์
เรียนรู้ก็มันอย่าเพิ่งไปทำอะไรก็มัน
ครับ
อย่า
มันไวมากเลยอาจารย์
นั่นไหนให้เรียนรู้เฉยๆ
ขนาดยังไม่ทันฉันเลยนะอาจารย์ผมรู้แม้กระทั่งรสของมันน่ะ
ยังไม่ฉันยังไม่รู้รสหรอก
แต่มันปรุง
รสมันต้องมาถึงลิ้นแล้ว
ใช่ครับอาจารย์แต่มันปรุงไวมากเลยอาจารย์
มันปรุงเพราะว่าอดีตเราเคยจำรสต่างๆเหล่านั้นได้
ใช่ครับ
แต่ว่ารสมันยังไม่มาถึงประสาทลิ้น
ใช่ใช่ครับ
ชิวหาประสาทยังไม่เกิด
ครับ
แต่ว่าอดีตที่มันจำได้
ครับแล้ว แล้วมันก็หายไปนะอาจารย์ไอ้ความรู้สึกตรงนั้นนะมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมาที่รูปนั่งเหมือนเดิม
ก็ให้รู้เท่านั้นเองเป็นสัญญาอดีตที่เราจำไว้
ครับ ครับ มันเหมือนสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาบางทีอ่ะอาจารย์ ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยก็ไม่อยากรู้มันทุกเรื่องนะอาจารย์แต่มันก็บอกอยู่
มันมันเรียนรู้ได้ทั้งบัญญัติและปรมัตถ์
อยู่นั่นแหละอาจารย์ไม่ ครับ
นั่นแหละ มันก็จะเกิดสลับกัน
ครับ มันเหมือนมันขี้ฟ้องมากเลยอาจารย์
ปกติมันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่เคยรู้
ครับ อืม
เขาเรียกว่าบัญญัติมันไหลอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อย่างที่ท่านบอกว่ากำลังเดินอยู่เลี้ยวก็ไม่รู้
ครับครับ
นั่งก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นั้นนะทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ฉันอาหารอะไรก็ไม่รู้
ครับ
บางทีมันมีบัญญัติอยู่ในใจ
ใช่ใช่อาจารย์
คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอะไรเบาๆอยู่ในใจ มันก็ทำได้ทุกเรื่องอ่ะแต่ว่ามันมีอะไรอยู่ในใจอยู่
อื
เห็นไหมฮะ
มครับ
อาจารย์ปานีเคยพูดไว้ว่าอย่ามีอะไรไว้ในใจ
ครับ
แต่ผู้ปฏิบัติน่ะไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรในใจไหม
มันมีอยู่แล้วอาจารย์
อ่าจริงๆอ่ะบัญญัติตัวเนี้ยมันไหลอยู่ตลอดเวลา
ครับเพียงแต่เขาไม่เห็นกันเองอาจารย์
เออ แต่ว่ามันสามารถจะรู้ได้เห็นได้ด้วยการเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาตัวนี้แหละ
อืม ใช่ใช่ครับอาจารย์
แต่ว่าถ้าหากว่าไป ทำอีกอย่างขึ้นมาเนี่ยเช่นทำกรรมฐานนะพวกนี้ก็ไม่รู้หรอก
โอ้
มันยิ่งไปกันใหญ่เลยมันก็ทำก็มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
มันไม่ต่างอะไรกับอะไรอย่างเช่นเวลาฉันอาหารเนี่ย
มัน ครับ
ตาก็ดูมือก็ตัก
ครับ
ปากก็เคี้ยวใจก็คิด
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยครบวงจรแหละ
ไม่รู้อะไรเลยใช่
แล้วก็หมดปิ่นโตเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับใช่ครับอาจารย์
นี่ฮะ แต่ต่อมามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ไอ้ไอ้อย่างเมื่อกี้เรียกว่าทำด้วยความเคยชิน
ครับ
เคยชินมันไปร่วมกันสองอย่างโลภะกับโมหะ
ครับ
แต่ต่อมามันมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะมันก็เริ่มมา
ติ
รู้เนื้อรู้ตัวได้บ่อยขึ้น
ครับ
ไปรู้บัญญัติบ้างมารู้ปรมัตถ์บ้าง
ครับ
นี่ ไปรู้เรื่องบัญญัติเรื่องราวต่างๆที่มันคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านนั่นแหละ
ครับ
ที่ท่านพูดเนี่ยมันมีอย่างหยาบ แล้วก็อย่างละเอียดกว่านี้อีก
อืม โอ้มีมีละเอียดกว่านี้อีกเหรอครับอาจารย์
มันมีเหมือน มันมีเหมือนคลื่นใต้น้ำ หน้าน้ำเนี่ยมัน มันเป็นเหมือน ไอ้ หน้าน้ำเนี่ยมันเป็น แบบเรียบๆแต่ใต้น้ำมันมีคลื่นแบบนั้นนะ
ครับครับ เป็นเป็นยังไงอะครับอาจารย์
เขาเรียกว่าบางทีมันคิดเบาๆ
คิดเบา
ฟุ้งเบาๆ บางทีเราไม่รู้หรอกเราคิดว่าเราสงบดี
ๆครับครับ
เราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ฟุ้งอะไร
ครับ
แต่บางทีเราจะไปเห็นมันมันคิดเบาๆเรื่องราวต่างๆอดีตอนาคตอะไรมันคิดก็มันเบาๆหรือว่าเผลอไปเบาๆฟุ้งเบาๆเนี่ยเขาเรียกว่า
โอ้ผมยังไม่เห็นตรงนี้อาจารย์
คิดนึกปรุงแต่งแบบคลื่นใต้น้ำเบาๆ
โอ้ ผมผมยังไม่เห็นอาจารย์ผมพูดไม่ได้ตรงนี้
ใช่แต่ที่ผมที่ท่านพูดมาเนี่ยมันเป็นไอ้คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอย่างหยาบๆก่อน
ครับครับ
อย่างที่ ชาวบ้านทั่วไปก็ไม่รู้หรอก
ครับครับ
เขาสามารถทำได้ทุกเรื่อง
ครับครับ
แต่ต่อมามันจะมีคิดเบาๆอยู่ก็ทำอยู่นั่นแหละยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันฉันข้าวล้างปิ่นโต
อืมอืมอืม
นะมันจะมีคำพูดอะไรของมันอยู่เบาๆคุยเบาๆอยู่ในใจ อันนี้บอกให้รู้ว่ามันมีอย่างอย่างหยาบกับอย่างละเอียด
อ๋อครับครับ
ไอ้คิดนึกปรุงแต่งกับฟุ้งซ่านนี่แหละ
ครับครับ
แต่บางทีนึกว่ามันไม่เห็นคิดนึกอะไรเลย แบบสมาธิอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในใจไม่ได้คิดนึกอะไรไม่ได้ฟุ้งซ่านอะไร
อ๋อมันเหมือนมันตาเตรียมไว้ก่อนหรือว่าตาเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าครับอาจารย์
มันมีของมันเป็นปกติของมันเรียกว่าบัญญัติเนี่ยมันไหลอยู่ตลอดเวลา บัญญัติที่เป็นอย่างละเอียดเนี่ยมันมีของมันอยู่
อืม
แต่ผู้ปฏิบัติน่ะ ไม่ค่อยเห็นมันหรอกคิดว่า
อาจารย์
มันไม่มีอะไร
ครับอาจารย์พูดคุ้นๆเหมือนผมเห็นแต่ผมไม่ชัดตรงนี้เออช่างมันถ้า
มันมันจะเกี่ยวกับของท่านที่มันไม่ชัดก็เกี่ยวกับว่ามันพวกสมาธิ
มันลงใจมากใช่ไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านเนี่ยมันมีเบาๆอยู่ในใจนั่นแหละ
อืม
แต่บางทีคิดว่าสมาธิอ่ะมันไปกดข่มมันอยู่
ใช่ครับอาจารย์
มันก็เลยไม่ชัดเจน
ใช่อาจารย์มันมันเหมือนเป็นนิวรณ์เนี่ยแล้วผมก็จะไปจัดการกับไอ้เรื่องพวกนี้อยู่
ใช่มันไปกดข่มมันไว้อยู่แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นแบบวิปัสสนาเนี่ยมันจะเห็นอย่างหยาบกับอย่างละเอียด
อ๋อ
มันมันก็คิดนึกปรุงแต่งของมันนั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ล่ะ
มิน่าอาจารย์พูดผมนึกภาพไม่ออกสักทีอ๋อผมรู้แล้ว
ก็มันต้องไปเห็นมันจะรู้ว่าอ๋อมันคิดมันปรุงแต่งของมันอยู่
ครับ
อย่างอย่างเช่นเวลาที่เราไม่มีความรู้สึกตัว
ครับครับ
เนี่ยเขาก็จะมีอะไรของเขาในใจของเขานั่นแหละ
อ๋อลงใจเลยครับ
เขาจะคิดนึกปรุงแต่งอะไรก็อยู่ในใจ
อ๋อ
เรียกว่าทางปัญจทวารก็ไม่รับรู้อารมณ์เท่าที่ควรแล้วอะ
ครับครับ
นั่นแหละเขา คิดนึกปรุงแต่งของเขาแล้ว
ครับ
นั่นเขาเป็นแบบ อะไรบัญญัติอะเขาไหลอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ก็คิดนึกเบาๆ
ครับ อาจารย์ครับเท่าที่ผมปฏิบัติมาอาจารย์เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมจะรู้ว่าไม่ว่ามันจะไปรู้อายตนะไหนเนี่ยอาจารย์ยังไงมันก็ต้องกลับมาที่ฐานอยู่ดี
ก็รู้แล้วแต่บางทีก่อนที่มันจะกลับมา
ครับ
ที่ความรู้สึกตัว
ครับ
มันอาจจะมีคำพูดมีบัญญัติอะไรขึ้นมา
อันนั้นก็อาจจะลงไปที่ใจแล้วอาจารย์
ก็ใช่
ครับครับ
พอมันเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัส มันก็จะมีคิดนึกปรุงแต่งเบาๆขึ้นมา
ครับ อ่าผมเป็นผมเป็นตอนที่เล่าให้อาจารย์ฟังตอนที่ผมเปิด อย่างวันเนี้ยโยมแดงอ่าเมื่อวานเนี้ยอาจารย์โยมแดงพิจารณา มะระยัดไส้ทันทีที่ผมเปิดอาจารย์ผมรู้แม้กระทั่ง มะระนี่มันขมนะอาจารย์มันปรุงแต่งถึงถึงความคิดผมแบบนั้นเลยที่ผมบอกอาจารย์ว่าขนาดยังไม่ฉันนะผมรู้แม้กระทั่งรสของมันมันลงใจได้ขนาดนั้นเลยอาจารย์
อันนั้นมันมีการคิดนึกด้วย
ใช่ครับแล้วมันก็ หายไปแล้วมันก็ ไปทวารอื่นของมันต่อมันเหมือนกับว่ามันบอกเสร็จหมดหน้าที่มันแล้ว
อ่า
มันก็ไป
และอีกกรณีก็ทำอยู่นั่นแหละแต่มันมีคิดนึกปรุงแต่งเบาๆ
ใช่ครับมันมีอาหารบางอย่างที่ผมไม่เคยฉันเลยผมไม่รู้รสชาติมันเลยอันนั้นมันตรงนี้มันจะไม่เกิดอาจารย์
อ่ามันจะต้องมีอะไรสัญญาอดีต
ใช่ใช่ครับ
ที่มันเคยจำไว้ว่ามันมีรสชาติเป็นอย่างไร
ครับซึ่ง
ใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่เป็นนะอาจารย์ เมื่อก่อน
ไม่เมื่อก่อนก็เป็นแต่ไม่เห็นมัน
ผมผมเปิดมา อืม
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแต่มันไม่เห็นมัน
อ๋อไม่เห็นใช่ไหมครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีมาก่อนเนี่ยตรงนี้จะไม่เห็นหรอก
ไม่มีทางเห็นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่เห็นหรอกแสดงว่ามันมีมาก่อนแต่ไม่เห็น มันจะต้องคล้ายๆกับไอ้เครื่องส่องอะ
ครับ
กระจกอะมันต้องใสใช่ไหม
ครับ
มันถึงจะเห็น
อ๋อมันถึงจะเห็นได้
มุมต่างๆหรือจะเห็น ว่าฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนขึ้น
อ๋อ มันเหมือนตอนที่ผม
ลายต่างๆก็จะชัดเจนขึ้น
ครับ
นะตรงนั้นฮะ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
มันเป็นเหมือนกระจกที่จะส่อง นะท่านอุปมาว่า มันเหมือนมีกระจกอยู่อันหนึ่งแล้วก็ มีคนคอยเอากระจกมาขัด
ครับ
กระจกมันก็เปิดเปื้อนน้ำมันเปิดเปื้อนดินโคลนอะไรต่างๆแล้วก็ล้างแล้วก็ขัดออกขัดออก
ครับ
แล้วก็มาส่องเงาหน้า
อ๋อ
เนี่ยพอมาส่องเงาหน้าตอนแรกๆอ่ะมันมีแต่คราบสกปรกคราบน้ำมันบ้างคราบดินบ้างมันก็ส่งเห็นไม่ชัด
ครับ เห็นไม่ชัด รายละเอียดไม่เห็น
นะ
สิวไม่เห็นเลย
เออต่อมาก็ขัดกระจกจนใส
อืมจะ
แล้วก็มันก็จะมาส่องหน้าแล้วก็จะเห็นชัดขึ้น
อ๋อ เห็นยันสิวเลย อ๋อสาธุ
เนี่ยจะเห็นได้ชัดเอามีตรงนั้นมีตรงนี้มีสิวมีฝ้า
ครับ
มี
อืม
รอยด่างดำอะไรต่างๆนั้นนะ
มิน่า
ไอ้ตัวกระจกตัวนี้ก็คือความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวตัวนี้แหละ
อ๋อ ครับ
พอมัน เกิดจากการที่เรา อบรมสั่งสมเจริญ
ปฏิบัติ
ทำบ่อยๆขึ้นมันก็ชัดเจนขึ้นเหมือนกระจกที่เราขัดบ่อยๆ
ครับ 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 อาจารย์ครับ
มันก็ชัดเจน
ผมขอถามอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยสงสัยมากนะครับอาจารย์ ทำไมผมอยู่ที่อื่น ผมถึงเจริญสมณธรรมตรงนี้ไม่ได้เลย
เหตุปัจจัยบางอย่าง มันมันไม่พร้อม เรียกว่า สัปปายะ
ครับ
เช่นบุคคล ไม่สัปปายะ
อืม
เขาไม่ปฏิบัติแบบท่านนี่
ครับ ครับ
เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ นะ
อ๋อ
มันไม่มีปัจจัยภายนอกเรียกว่าบุคคลที่สัปปายะ
ครับ ไม่มี
นะหรือว่าธรรมะไม่สัปปายะ
อื
นะมันก็ไม่เกิดตรงนี้
ม ครับ
หรือสถานที่บางที เราคิดว่ามันที่ไหนก็ปฏิบัติได้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนหรอก
โอ้
พอพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันเจริญไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
มันมันสิ่งแวดล้อมอะไรนี้เนี่ย
อ๋อ
ทั้งอะไรก็เรียกสัปปายะ
อื
มันไม่สะดวกกับการปฏิบัติอ่ะ
ม ครับ
เขาเรียกว่าอาสัปปายะ
ครับ ไอ้ ไอ้ความรู้สึกพวกเนี้ย ผมอยู่ที่อื่นเนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะอาจารย์ ผมก็แปลกใจตัวเองนะ เอ๊ะ ทำไมเราอยู่ที่นี่เราเกิดได้ เรารู้ได้ ทำไมเราอยู่ที่อื่นเนี่ย เรารู้ไม่ได้เลยนะ แปลกมาก
เพราะมันเหตุปัจจัยหลายอย่างนั่นแหละมันไม่มันไม่สัปปายะ
ครับ
บุคคลไม่สัปปายะ ธรรมะไม่สัปปายะสิ่งแวดล้อมไม่สัปปายะ
อื
หรือบางทีอุตุความเย็นความร้อนไม่สัปปายะหนาวเกินไปร้อนเกินไป
ม ตัวเอง อ๋อ ครับ
ไม่ได้
อื
หรืออาหารไม่สัปปายะ
ม ครับ
ไม่ถูกกับ ร่างกายก็ทำให้มีเกิดทุกข์อีกก็ไม่สัปปายะอีก
ครับ ครับอืม
มันมันมันมีตั้งหกเจ็ดอย่างสัปปายะ
อ๋อ
อันนี้
แต่ผมอยู่ที่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าวิปัสสนาผมอะเจริญมาก และที่สำคัญผมทำอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า ปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติแล้วก็เราอะบอกมันมาเยอะแล้วให้มันบอกเราบ้าง
เออ
คำเนี้ยอาจารย์รู้ไหมว่าทำให้ผมอะเจริญในการปฏิบัติมากเลยอาจารย์ มากตรงเนี้ยคำที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยบอกมันมาเยอะแล้วให้มันบอกบ้างสิ ผมก็เลยเริ่มสังเกตความรู้สึกตัวนับตั้งแต่วันนั้นเลยอาจารย์
ใช่ตรงนี้มันเป็น นึกกับรู้สึกนั่นเอง
ครับคำพูดของอาจารย์เนี่ยคำเดียวเลยนะทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนการปฏิบัติใหม่หมดเลย
คือมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่โดยสิ้นเชิง
ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วมันจึงจะเห็น อะไรที่มันที่
มันเปลี่ยนไป
มันมีการ
ครับ
เรียกว่ามันมีการพัฒนา
ครับไม่งั้นผมเห็นเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยอาจารย์ตราบใดที่ผมยังบอกมันอยู่อ่ะอาจารย์
ใช่
ไม่มีทางเลย
คือ อะไรพัฒนาอะไรเจริญความเพียรสติสัมปชัญญะ
เพียรสติสัมปชัญญะ
หรือศีลสมาธิปัญญา
ญา ครับ
มันต้องพวกนี้เจริญ
ครับ เพราะว่าผมจับประเด็นคำพูดของอาจารย์ได้ผมก็เอ๊ะทำไมอาจารย์แล้วพอจับประเด็นตรงนี้ได้พอเกิดความรู้สึกตัวสิ่งที่อาจารย์สอนมาทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจอาจารย์ทั้งหมดเลยว่า ทำไมอาจารย์ชอบชี้ให้ผมดูบ่อยๆว่าหน้าประตูเป็นยังไงต้นไม้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงผมถึงรู้ไงว่าอาจารย์เนี่ยต้องการให้ผมรู้สึกตัวแต่ในเมื่อความรู้สึกตัวยังไม่ได้ก็รู้บัญญัติไปก่อน มันทำให้ผมเนี่ยรู้ไงว่าอ๋ออาจารย์เนี่ยพยายามบอกเราเรื่องนี้นะแต่เราไม่เห็นเองเราทำไม่ได้เองอาจารย์ถึงบอกว่าอ่ะงั้นรู้หยาบๆไปก่อน
ใช่มันต้องรู้หยาบๆไปก่อน
ครับ
แล้วก็รู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์
ปรมัตถ์ใช่ใช่ครับอาจารย์
แล้วต่อมามันจะเรียนรู้กับทั้งสองอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วต่อมามันจะมารู้ปรมัตถ์บ่อยขึ้น
ครับ พอดีผมอะพลาดบ่อยไงครับอาจารย์เวลาอาจารย์พูดเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบเยอะ เวลามันเกิดขึ้นอ่ะมันเลยทำให้ผมอะเข้าใจไงว่าอ๋อไอการบอกบอกมันกับให้มันบอกนี่โอ้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่เพราะเรานึกบอกมันมานานแล้วมันไม่ไปไหนหรอก
ครับ
มันเหมือน
เหมือนไปจัดแจงมันเลยอะอาจารย์
เอ่อ มันเหมือนขับรถ ที่ไม่กด เบรกมือไม่คลายเบรกมือไม่ปลดล็อกอ่ะ
ครับ
แล้วมันจะไปไหนอ่ะเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ไปหรอก
ครับ
มันต้องปลดล็อกก่อน
ครับนึกอย่างเดียวมโนอย่างอย่างเดียวเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยอาจารย์
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละติดเครื่องรถเสร็จแล้วก็ยังไม่ปลดล็อกไม่คลายล็อกอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนหรอก
ครับ ผม ผมนึกถึงอุปมาที่อาจารย์บอกว่าพายเรือไม่แก้เชือกครับ
นั่นแหละเหมือนกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องปลดล็อกก่อนคลายล็อกก่อน
เนี่ย ครับ ก็ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับอาจารย์
ก็เรียนรู้ต่อไป
ครับอาจารย์
วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขออนุโมทนาสาธุ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ
ให้
เวลาผมคุยธรรมะกับอาจารย์เนี่ยทำไมผมมีความรู้สึกว่าจิตผมนี่มันล่าเริงมากมันมีกำลังมาก
เอา
ล่าเริงมาก
อันนี้เขาเรียกว่ามหากุศลญาณสัมปยุตแล้วก็โสมนัส
ครับ
เขาเรียกว่าลื่นเริงในธรรม
ใช่ใช่ครับอาจารย์ ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะอาจารย์มันเป็นเป็นสุขทางทางใจอะครับ
มันเป็นโสมนัสที่เกิดจากมหากุศลที่เป็นญาณสัมปยุตไง
อ๋อครับ
หรือมีศรัทธาญาณสัมปยุต
ครับ
ศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา
อ๋อครับอาจารย์
เนี่ยมันก็รู้ความหมายอะไรต่างๆตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวก็ฟังเข้าใจ
ครับ สำคัญตรงนี้ครับอาจารย์คือฟังเข้าใจ
แล้วก็นำไปใช้ถูกอย่างนั้นนะ
ใช่ครับอาจารย์ ถ้าไม่มีสองตัวนี้ไม่มีทางทำได้เลยครับอาจารย์
ใช่เอาก็
แต่ที่สำคัญต้องคนชี้ด้วยนะครับอาจารย์สำคัญมาก
เออใช่มันเขาเรียกว่าปรโตโคสะ
ครับ
ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ ครับอาจารย์
นะ
เพราะผมไม่สามารถคิดเองทำเองได้ครับอาจารย์ต้องเป็นผู้ฟังครับ ครับสาธุครับอาจารย์
สงสัยว่าทำไม
วันนี้
ทำไมมันหอน
ครับ
คุยมาตั้งนานแล้วไม่หอน เพิ่งจะมาหอนตอนจบเนี่ย
ครับอาจารย์ครับสาธุครับอาจารย์
เอาขออนุโมทนาสาธุ
ครับอาจารย์ครับสาธุ
ให้เจริญในการปฏิบัติธรรม
ครับอาจารย์
ได้สะดวกเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงอย่าได้ผุดได้เกิดเลย
ครับสาธุครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวผมจากอาจารย์ก่อน
สาธุสาธุให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้นไป